สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีในการเปิดร้านค้าใน Lazada กันค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาบอกวิธีนะคะทั้งวิธีการสมัครแล้วก็วิธีการยืนยันตัวตนนะคะ จนเพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดร้านขายสินค้าใน Lazada นะคะแล้วก็สามารถสร้างรายได้เนี่ยให้กับเราได้นะคะ จะต้องทำยังไงบ้างวันนี้เนี่ยพลอยจะมาบอกกันทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะในวันนี้เนี่ยใครที่อยากสมัครตามแบบพลอยกันนะคะพลอยจะมีการทิ้งลิงก์การสมัครไว้ที่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปสมัครนะคะร้านค้าใน Lazada พร้อมกันได้เลยค่ะ โดยใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ เราไปกดที่ลิงก์ด้านล่างเราไปโผล่สู่หน้าเดียวกันกันค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนพอเรานะคะกดลิงก์ตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาโผล่สู่หน้านี้เลยค่ะ เขาจะเขียนนะคะว่าให้เราเนี่ยสมัครเป็นผู้ขายกับ Lazada นะคะโดยให้เราเนี่ยใส่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ เพื่อนๆนะคะก็สามารถกดใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปได้เลยนะคะ ก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์เข้าไปได้เลยค่ะ พอเราพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าถัดไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะเลขรหัส OTP นะคะจะถูกส่งเข้าที่โทรศัพท์ของเราค่ะ เรานะคะก็ไปดูเลขรหัส OTP นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกรอกใส่ลงไปตรงนี้ได้เลยนะพอเรากรอกเลขเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดต่อไปได้เลยพอเราใส่รหัส OTP นะคะจะมาสู่หน้านี้ค่ะ เขาจะถามว่าประเภทบัญชีของเราเป็นแบบไหนนะคะ บุคคลหรือว่านิติบุคคล ถ้าเราไม่ได้จดบริษัทเป็นบุคคลธรรมดานะคะ ก็ติ๊กบุคคลไปได้เลยนะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะให้ใส่ที่อยู่อีเมลค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ใส่อีเมลนะคะ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยค่ะทุกคนอันนี้ก็ใส่อีเมลนะคะ ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะพอนะคะก็จะกดถัดไปเลยนะพอถัดไปแล้วค่ะทุกคนเขาก็จะบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Lazada นะคะ ให้เราเนี่ย ใส่ข้อมูลค่ะ อันนี้เนี่ยคือเหมือนเขาเป็นแบบสอบถามนะคะทุกคน อันนี้เขาก็จะถามว่าเราเคยมีประสบการณ์การขายออนไลน์ไหมนู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็ใส่ข้อมูลไปในนี้ได้เลยเนาะ เนี่ยเพื่อนๆก็อ่านนะคะ เนี่ยอย่างข้อนี้นะคะเขาจะถามว่าคุณมีประสบการณ์ไหมอะไรเงี้ย มีพนักงานไหมนู่นนี่นั่นนะคะ เราก็ติ๊กตอบคำถามไปให้ครบทุกข้อนั่นเองค่ะเนี่ยคุณต้องการขายสินค้าอะไรบน Lazada นะคะ คุณหาสินค้าบน Lazada มาจากที่ไหนนะคะ ก็คือเหมือนเขาเป็นแบบสอบถามเท่านั้นเองนะคะ เราเนี่ยก็กดติ๊กไปให้เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ มีอยู่ประมาณสักประมาณ 10 ข้อนะคะพอเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดยืนยัน เท่านี้นะคะเพื่อนๆ เราเนี่ยก็จะสามารถนะคะมีร้านค้ากับ Lazada ได้แล้ว วิธีการสมัครเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็สมัครตามพร้อมกันได้เลย โดยการสมัครนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาเนี่ยจะมีให้เราเนี่ยทำการยืนยันเพิ่มเติมอีก 4 ขั้นตอนค่ะ เมื่อกี้นะคะพลอยก็พาเพื่อนๆเนี่ยไปสมัครนะคะ ให้เราเนี่ยมีหน้าร้านค้าใน Lazada กันแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งหน้าร้านค้าใน Lazada เราเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ โดยเขาเนี่ยขอให้เรานะคะทำการยืนยันอีก 4 ขั้นตอนค่ะทุกคน เพื่อที่ร้านค้าของเราเนี่ยจะออกสู่สาธารณะนะคะ แล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยสามารถเห็นสินค้าในร้านค้าของเรานะคะ แล้วก็ ขายสินค้าได้นั่นเองนะ โดยขั้นตอนที่เราจำเป็นจะต้องทำนะคะ ก็มีเพียง 4 ขั้นตอนง่ายๆเท่านี้เองค่ะทุกคน อันแรกนะคะก็คือให้เราเนี่ยทำการยืนยันอีเมลนะคะ อันที่2เนี่ยคือการเพิ่มที่อยู่ค่ะทุกคน อันที่3นะคะคือการส่งข้อมูลบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็บัญชีธนาคารค่ะ และขั้นตอนที่4นะคะก็คือการลงขายสินค้าใน Lazada นั่นเองค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกในการยืนยันอีเมลนะคะพลอยเนี่ยก็ได้ทำไปแล้วนะคะ ในที่เพื่อนๆได้เห็นตอนแรกนั่นเองนะ ทีนี้เขาบอกว่าขอให้เราเนี่ยมีการเพิ่มที่อยู่ค่ะทุกคนโปรดกรอกที่อยู่ร้านค้านะคะ หรือว่าบริษัทนะคะ ถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดาก็คือใส่อาจจะเป็นแบบร้านค้าของเราไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบริษัทก็ใส่เป็นที่อยู่บริษัทไปค่ะ เราก็กดคำว่าเพิ่มได้เลยค่ะเพื่อนๆ พอเรากดคำว่าเพิ่มนะคะ เขาก็จะบอกว่าที่อยู่คลังสินค้านะคะ สามารถใช้ที่พักอยู่อาศัยได้ ก็คือสำหรับใครที่แบบขายของออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ ทุกคนเราก็อาศัยที่อยู่บ้านของเราไปก็ได้นะคะ ทุกคนนะ เขาก็จะบอกให้เราเนี่ยกรอกรายละเอียดที่อยู่ค่ะทุกคน แล้วก็ให้ใส่นะคะเป็นภูมิภาคเมืองแล้วก็อำเภอของเรานะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็กรอกที่อยู่ไปได้เลยนะ แล้วก็กรอกภูมิภาคให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะมีให้เราเปิดนะคะ ที่อยู่ในการคืนสินค้าค่ะทุกคน ก็คือกรณีที่เราเนี่ยขายสินค้าไปแล้วเราคือเป็นลักษณะแบบเก็บปลายทางแบบนี้ค่ะ แล้วลูกค้าเนี่ยเกิดไม่ยอมรับสินค้านะคะ เวลาสินค้าตีคืนเนี่ยสินค้าจะถูกตีคืนนะคะ มาตามที่อยู่ที่เรากรอกไปในนี้เนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ที่อยู่ร้านค้าเนี่ยร้านค้าบริษัทนะคะ ในกรณีร้านค้านิติบุคคลนะคะ กรุณากรอกที่อยู่ในส่วนนี้ให้ตรงกับหนังสือรับรองนะคะ ทุกคนก็อันนี้ใครเป็นบริษัทก็อย่าลืมใส่ให้ตรงกับหนังสือรับรองนะคะ หลังจากเราใส่ข้อมูลที่อยู่เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆให้เราเนี่ยกดคำว่ายืนยันได้เลยค่ะพอเรากดยืนยันนะคะ ทุกคนเขาก็จะพาเราเนี่ยไปสู่ขั้นตอนที่ 3 นั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะพอเราไปเพิ่มที่อยู่มาแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 3 เลยค่ะ คือการให้เรานะคะ ระบุนะคะ ประเภทบุคคลธรรมดาค่ะทุกคนก็คือจะให้เราเนี่ยมีการใส่บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็บัญชีธนาคารค่ะเพื่อนๆ ส่วนถ้าสำหรับใครที่เป็นนิติบุคคลนะคะ เขาจะให้ใส่เป็นหนังสือรับรองบริษัทค่ะ กับสมุดบัญชีธนาคารเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าใครเป็นบุคคลธรรมดานะคะ เราก็กดมาตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็คือขอเพิ่มนะคะ เป็นตัวบัตรประชาชนกับบัญชีธนาคารค่ะ โดยอันนี้นะคะเขาก็จะถามประเภทก่อนนะคะ ว่าเราเป็นประเภทแบบไหนนะคะอย่างเรานะอย่างพอเป็นบุคคลธรรมดานะคะ ก็ติ๊กไปว่าบุคคลค่ะ โดยเขานะคะบอกให้เราเนี่ยยืนยันข้อมูลส่วนตัวของท่านนะคะด้วยบัตรประชาชนเนาะอันนี้เราก็ติ๊กบัตรประชาชนไปได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการถ่ายหน้ารูปบัตรประชาชนนะคะ ให้เป็นแบบตัวอย่างเนาะแล้วก็อัปเดตนะคะ ลงมาก็คือกดบวกเพิ่มแล้วก็อัปเดตเข้าไปนั่นเองเนาะโดยการยืนยันตัวตนบัตรประชาชนนะคะ เขาก็จะให้เรามีการเช็คข้อมูลค่ะทุกคนก็คือให้เราเนี่ยพิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็เขาจะถามว่าเราเนี่ยมีอายุต่ำกว่า 20 ใช่หรือไม่นะคะอันนี้พอจะติ๊กไม่ไปเนาะแล้วก็ เอกสารบัญชีธนาคารค่ะก็คือเหมือนกันเลยเพื่อนๆไปถ่ายหน้าสมุดธนาคารนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็กดอัปเดตไปได้เลยนะคะซึ่งอันนี้นะคะเพื่อนๆธนาคารนะคะคือจะเป็นธนาคารอะไรก็ได้เลยนะเพื่อนๆใช้ธนาคารสีไหนอยู่นะคะก็สามารถถ่ายรูปหน้าบัญชีนะคะแล้วก็เอาลงมาอัปเดตได้เลยหลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยยืนยันข้อมูลหน้าบัญชีอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าโอเคชื่อนามสกุลนะคะในบัญชีเนี่ยตรงไหมนะคะแล้วก็ เลขที่บัญชีธนาคารนะคะเพื่อนๆก็เช็คให้ถูกต้องนะเพราะว่าถ้าเราลงผิดเนี่ยเงินเนี่ยจะไม่ถูกโอนเข้าบัญชีนะคะเพื่อนๆอย่าลืมเช็คให้ถูกต้องนะคะแล้วก็กรอกธนาคารค่ะว่าคือธนาคารอะไรหลังจากนั้นก็กดคำว่ายืนยันนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนที่ 3 แล้วค่ะในส่วนของขั้นตอนสุดท้ายค่ะทุกคนกับขั้นตอนที่ 4 นะคะขั้นตอนนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มสินค้าลงไปในตัว Lazada ค่ะทุกคนอันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดคำว่าเพิ่มได้เลยนะคะแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็ทำการเพิ่มสินค้าค่ะทุกคนโดยในหน้าตาการเพิ่มสินค้าเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยมีการอัปเดตรูปสินค้านะคะเพื่อนๆข้อมูลสินค้าว่าสินค้าของเราคืออะไรอยู่ในหมวดหมู่ไหนนะคะแล้วก็อัปเดตรูปภาพอัปเดตสต็อกนั่นเองค่ะซึ่งเดี๋ยวพลอยนะคะจะไปทำวิธีนะคะในการเพิ่มสินค้าหรือว่าอัปเดตสินค้าเนี่ยเป็นคลิปแยกให้นะคะทุกคนก็คือถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วนะคะวิธีการเปิดร้านค้าใน Lazada แล้วนะคะก็สามารถไปดูวิธีการเพิ่มสินค้าการลงสินค้าในคลิปถัดไปได้นะคะเดี๋ยวพลอยจะไปทำให้ดูกันและอันนี้นะคะทุกคนก็เป็นวิธีการทั้งหมดนะคะในการเปิดร้านขายสินค้ากับ Lazada ในปีนี้ค่ะทุกคนพูดเลยนะคะว่าวิธีการเนี่ยทำง่ายมากๆนะคะใครที่อยากสมัครเนี่ยก็อย่าลืมนะคะพอมีการทิ้งลิงก์การสมัครไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วก็ทำการสมัครพร้อมกันได้เลยนะวิธีการเนี่ยง่ายมากๆเลยเราทุกคนนะคะสามารถเปิดร้านค้าใน Lazada ได้นะไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือบริษัทนะคะก็สามารถมาขายสินค้ากันนะคะเพื่อหารายได้เสริมนะคะหรือว่าอาจจะรายได้เสริมตัวนี้มันอาจจะกลายเป็นรายได้หลักในวันหนึ่งได้เลยนะคะก็วันนี้ค่ะเอาวิธีการเปิดร้านค้าใน Lazada มาฝากกันนะคะส่วนใครที่อยากดูวิธีการลงสินค้านะคะเดี๋ยวพลอยทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะวิธีการลงสินค้านะคะเดี๋ยวพลอยทำคลิปแยกไว้ให้แล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้นะคะใครที่อยากไปดูตามก็ไปที่ description นะคะแล้วก็กดดูคลิปนั้นต่อได้เลยนะคะก็วันนี้ก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะที่สำคัญนะคะในช่อง YouTube ของเราเนี่ยมีวิธีการเกี่ยวกับ Lazada อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูในช่องของเราได้เลยค่ะวันนี้ก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย